สวัสดีครับ รีวิวหนังกับถังป๊อปคอร์น วันนี้ อยากได้ราสเบอร์รี่ต้องทำยังไง กับ Hubie Halloween Hubie Halloween เป็นหนัง comedy ผลงานของผู้กำกับอันดับต้นๆจากท้ายตาราง อย่าง SteveBrill ผู้เคยสร้าง Little Nicky หนังกวาดรางวัลราสเบอร์รี่เน่าอันลือลั่น ที่ยังหลอกหลอนคนที่เคยดูอยู่ถึงปัจจุบัน เพียงแค่ชื่อเสียงก็น่าประทับใจมากแล้วครับ กลับมาคราวนี้ แกก็เลยอยากเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ โดยพานักแสดงคู่ใจ อย่าง AdamSandler ดาราตลกรุ่นเก่า ที่ไม่ได้มาแสดงนำเพียงอย่างเดียว แต่ครั้งนี้ ยังนั่งเก้าอี้โปรดิวเซอร์ และร่วมเขียนบทอีกด้วย ซึ่งทั้งคู่ก็เข้าขากันเหมือนผีเน่ากับโลงผุ นอกจากนั้น ยังขนเอาดาราตลกตกยุค รุ่นพี่แกมาเหมือนงานรวมญาติ สัตว์ประหลาดที่ชื่อ HubieHalloween จึงถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อหลอกเอาเงินนายทุน และสูบเวลาชีวิตคนดูต่อไป เรื่องราวของ HubieHalloween เกิดขึ้นในเมืองซาเลม ศูนย์กลางของงานเทศกาล Halloween ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอ รวมถึงฮิวบี้ดูบัว ชายวัยกลางคนที่ไม่ค่อยเต็มเต่ง แถมยังขี้กลัวแบบสุดๆ แต่ก็รักความยุติธรรม และคอยเป็นห่วงคนอื่นอยู่เสมอ เพราะบุคลิกของเขา ฮิวบี้ ก็เลยมักจะถูกกลั่นแกล้งจากชาวเมืองทุกคนไม่เว้นแม้แต่เด็ก กระนั้น ชายเอ๋อปั้มๆเป๋อๆคนนี้ ก็ยังตั้งใจที่จะช่วยเหลือและปกป้องคนอื่น ด้วยความซื่อตรงตามแบบของเขาต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวัน Halloween ปีนี้ ที่เมืองซาเลม ต้องการเขามากกว่าครั้งไหนๆ เมื่อเหตุการณ์ที่น่าหวาดหวั่นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คนร้ายโรคจิตหนีออกจากสถานกักกัน เพื่อนบ้านที่น่าสงสัยเข้ามาอยู่ข้างบ้านฮิวบี้ และการหายตัวไปอย่างลึกลับของชาวเมือง ขณะที่ทุกคน ต่างกำลังรื่นเริงกับงานเทศกาล จึงมีฮิวบี้เพียงคนเดียว ที่จะปกป้องเมืองที่เขารักได้ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิง SteveBrill และ AdamSandler ให้พวกพี่แกคิดว่าการเล่าเรื่องแบบ Little Nicky ทำทุกอย่างตามแบบของหนังเก่าเรื่องนี้ที่ล้มเหลวในทุกด้าน โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และผลลัพธ์ที่ออกมามันจะดีขึ้น HubieHalloween นั้นผิดพลาดในทุกจุดที่ Little Nicky ทำ จนผมไม่เข้าใจว่า คนเรา มันจะไม่เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวของตัวเองเลยเหรอ หรือคิดว่าที่ทำอยู่นี่ดีอยู่แล้ว ดังนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำหนังตลกให้ได้ราสเบอร์รี่เน่ากันดีกว่า ขั้นที่ 1 คือต้องมีตัวแสดงนำอย่าง AdamSandler ครับ เล่นมุกตลกแบบบูลลี่ ดูถูกซ้ำเติมความไม่สมประกอบของตัวละคร เช่นเดียวกับ Little Nicky ซึ่งเป็นแนวทางหลักของหนังฝรั่งยุค 90 โบราณดีครับ เหตุผลอะไรเนี่ย อย่าไปสนใจมันมาก ดูอย่าง Hubie ที่ไม่ค่อยเต็มแต่ก็มีแม่ปกติก็ยังทำได้ นอกจากไม่ตลกแล้ว การหัวเราะเยาะความผิดปกติของคนอื่น ก็ดูขาดคุณธรรม ทำให้คนดูรู้สึกกระอักกระอ่วนใจดีครับ เท่านี้ก็เข้าใกล้รางวัลไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว ขั้นที่ 2 ขนเอาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงมาเล่นให้เต็มเรื่อง การแสดงก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะคนดูจำอะไรไม่ได้หรอกครับ ชื่อตัวละครยังไม่รู้เลย ให้แสดง overact แบบเด็กๆ ทั้งๆที่อายุก็เลยเลข 5 กันหมดแล้ว คลาสสิกดีครับ ขำไม่ขำไม่ต้องสนใจ และถ้าอยากให้คนดูลืมๆมันเข้าไปอีก ก็ให้เพิ่มบทพูดยืดยาวหาสาระไม่ได้ จะได้ยิ่งลดคุณค่าของตัวละครลงไป ได้หลายเด้งเลยนะครับ คือนอกจากจะทำให้คนดูเบื่อ และยังสามารถหางานให้เพื่อนฝูงทำได้อีกด้วย ทีนี้ก็จะมีแต่คนรักเรา ยกเว้นผู้ชมกับนายทุนนะครับ ขั้นที่ 3 เล่าเรื่องแบบมุกต่อมุก ยืดเวลาได้เรื่องไม่ไปไหนดีครับ อย่าใส่สาระอะไรให้มาก นี่มันหนังตลก ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นมุกที่ไม่ขำ อย่างที่ HubieHalloween ทำ ระดมความแป๊กใส่เข้ามาเรื่อยๆ จนคนดูรำคาญ แต่ในเมื่อมันหลงเข้ามาดูแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์บ่นครับ เหตุผลของเรื่องก็ลืมๆมันไปให้หมด Hubie จะดูเป็นคนโง่ แต่ก็สามารถประดิษฐ์กระติกน้ำที่ทำได้ทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ ก็แล้วยังไงครับ ทำไมจะต้องแสดงให้คนดูเห็น บอกว่าทำได้ก็ทำได้ดิ ไม่เห็นหรอครับ ว่ากระติกน้ำที่เป็นร่มก็ได้ เป็นเครื่องดูดฝุ่นก็ได้ มันขำ ถ้าไม่ขำก็เรื่องของคุณแล้วล่ะ ขั้นต่อไป รายละเอียดทุกอย่างในเรื่อง ก็เลือกใส่แต่ที่มันไม่มีประโยชน์ ทั้งตัวละคร prop บทพูดสถานที่ กระติกน้ำ เอาไว้เล่นมุกตลกก็พอ อย่าไปทำให้มันเป็น key เรื่องอะไรมาก ตอนท้ายก็ทำให้ความรู้สึกเหมือนใช้น้ำอะไรก็ได้สาดไปดับไฟก็พอ ลูกเลี้ยงของนางเอกก็ใส่เข้ามาให้เยอะๆครับ มีบทพูดบ้างไม่มีบ้างไม่ต้องไปใส่ใจ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่านางเอกเราใจดี แล้วหนังผีฝรั่งมันก็ต้องมีไร่ข้าวโพด จะได้เอาไว้ทำ CG ช็อตเดียวก็ยังดี ขั้นสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดครับ คือเล่าอย่าโชว์ มีอะไรก็พูดมันไปให้หมด ประหยัดงบดี ไม่ต้องถ่ายทำอะไรให้มากมาย ทั้งความเป็นมาเหตุผลของตัวละคร หรือแม้แต่วิธีเฉลยเรื่อง เดี๋ยวคนดูมันโง่เกินตามไม่ทัน จะได้เข้าใจได้ตรงกัน ถ้าทำได้ทุกข้อตามที่ผมว่ามานี่ ก็รับรองได้เลยครับ รางวัลราสเบอร์รี่จะไปไหน ก็ถ้า Little Nicky ยังเคยได้ SteveBrill ยังได้ทำ Hubie Halloween ต่อ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วล่ะครับ ที่คุณจะไม่ได้รางวัลหนังห่วยผู้กำกับยอดแย่ไปครอง การที่เราเดินทางตามความผิดพลาดของตัวเอง โดยไม่แก้ไขอะไร ผลที่ได้มันก็ย่อมจะผิดพลาดล้มเหลววันยังค่ำเหมือนกับ Hubie Halloween ที่ลอก Little Nicky มาทุกกระเบียดนิ้วสำหรับ SteveBrill บางทีคนเราเมื่อแก่ตัวก็คงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยาก หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่าถ้าเป็นหัวไม่ได้ เป็นหางมันก็ยังสุดไปสักทางล่ะ แต่เป็นแบบนี้ก็แล้วแต่พี่แกเถอะครับ เอาไป1คะแนนครับ ถือว่าเป็นคะแนนสงสาร ที่หนังเรื่องนี้ต้องเสียคาเมรอนบอยส์นักแสดงวัยรุ่นผู้เสียชีวิตด้วยโรคลมชักที่หายาก ก่อนที่เขาจะได้มาร่วมงาน ป๊อปคอร์นถังนี้กินไม่ได้ครับ นอกจากจะยังไม่ได้คั่วแล้ว มันยังเป็นรสฟักทองให้เข้ากับวัน Halloween ฟังแล้วก็งงๆนะครับ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ ไปหาฟักทองจริงๆมากินจะดีกว่า อย่าไปเสียเวลาและสุขภาพจิต นั่งทรมานไปกับมันเลยครับ ให้มีผมโชคร้ายคนเดียวก็พอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานถังป๊อปคอร์นได้มากเลยนะครับ หากมีคำถามหรือความคิดเห็นก็สามารถบอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ